โอเคครับผมต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยผมพบกับ Beer แล้วก็เกมตบมือเลย ผมมาแล้ว จริงๆกะไม่อ่านแล้วแต่มันห้ามใจไม่ได้มันอยู่ในสายเลือด ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มา cast เกมนะจะมาสอนเรื่องการมาลง mod จี ที เอ เรื่องไอ้รถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้คิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นแรกนะผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอ่อโอเคผมขอย่อนี้ก่อนดีกว่าโอเคมันจะได้รู้เรื่องกันง่ายๆนะครับผม อันนี้ผมโหลด Sony Vegas อยู่ไม่เกี่ยว ก็ผมไปดูคนหนึ่งมานะครับผมให้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างให้ เดี๋ยวผมหาก่อน เพิ่งมาทำสดๆเลยเนี่ย เอ่อที่ไหนว่ารถ Knight Rider นะครับผม เดี๋ยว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 ไหนวะอ้าวหาย อ๋อนี่ไง นี่นะครับผม โอเค อ่า เดี๋ยวผมเก็บ mod นี้ไว้นะครับผม ให้เรามาอันไอโหลดสามอันนี้นะครับผม มี mod รถ มี Script Hook V มี Script Hook V Net นะครับผม ใช้ทั้งสามอันเลยนะครับผม เมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับผมให้หาไฟล์อันนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บไว้ได้ดีนะครับผม ไฟล์รถเนี่ย เนี่ยผมเก็บไว้กดรถเลย แล้วมันจริงๆมันจะให้ไฟล์แบบพวกนี้มาเลยนะนี่ไฟล์พวกนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ แล้วก็ให้แตกไฟล์พวกนี้มา มันจะได้พวกสคริปต์มา ไอ้ถ้านี่มันขึ้นมาก็อย่าไปยุ่งอะไรมัน เห็นแต่สคริปต์นี่พอ โอเคนะครับผม แล้วก็อันที่สองก็จะเป็น Script Hook V นะครับผม แล้วก็ให้แตกไฟล์ครับผม โอเคนะผม เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวนะผมลบทิ้งกัน มันจะมีแค่นี้นะผม เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วมันจะได้จะมีคำว่า bin ตัวนี้นะผม ให้มันจะมีสามไฟล์นี่แหละ โอเคนะครับผม นี่ครับ แล้วไฟล์ที่สามเราต้องเช็คให้ดีๆนะครับผม ถ้างั้นมันจะมีปัญหา แล้วก็อันนี้ก็แตกไฟล์ครับผม อ่า เมื่อแตกไฟล์แล้วมันจะเห็นมีหมดนี่แหละครับผม อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ลบทิ้งก่อน นี่มันจะมีอยู่แค่นี้ครับผม นี่ ไฟล์ที่อันนี้ script hook script hook dot net zip นะครับผม เราจะใช้แค่ตั้งแต่ read me จนถึงแค่นี้ครับผม ใช้แค่หนึ่งสองสามสี่ไฟล์ครับผม โอเคครับผม เมื่อเสร็จแล้วเราจะเราก็ไปหาไฟล์ จี ที เอ ผมไม่แน่ใจนะผมผมเป็นเกมแท้นะครับผม ผมให้หาไฟล์ จี ที เอ นะครับผมใน ได C หรือได D ที่เซฟเกมเกมของ จี ที เอ ไว้ครับผม ให้เขียนว่าเขียนตรงนี้นะครับผมในช่องช่องค้นหาครับผมของผมเป็น Windows สิบ ก็ไม่รู้จะยังไงละ S ให้เขียนว่า Steam App นะครับผม A P P แล้วก็ S นะครับผม จะเห็นตั้งอยู่ตรงนี้เลยครับผม แล้วก็คลิกเข้าไปอ่า Common กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็อันนี้ครับ Grand Theft Auto V นี่ เมื่อมาถึงหน้านี้ เออเดี๋ยว ลืมลบอันนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม อันนี้ผมลงไปแล้ว ผมขอลบก่อน เอ่อ นี่ก็ต้องลบสแคป ตุ๊ตู้ เว็บ อ่า โอเค ปึ๊บ โอเคครับผม นี่ เดี๋ยวนะ โอเค ถ้ามาในหน้านี้แล้วครับผม มันจะไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ จะเป็น จี ที เอ ธรรมดา ธรรมดาที่ไม่มี ที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีมง ไม่มี mod เลย ให้เราเปิดไฟตะกี้ขึ้นมาครับเมื่อกี้ผมหลงปิดไป เดี๋ยวผมขอเปิดสักครู่นะครับผม เอ่อ อยู่ไหนวะ ลืม รถอยู่ไหน เอารถหาย อ๋ออยู่นี่ โอเคนะครับผม เราไปไฟล์สคริปต์ก่อนเลยครับผม อัน อันที่เขียนว่า Knight Rider ครับ รถ mod ก่อนเลยว่าง่ายอ่ะ อ่ะ เราให้เอาโฟลเดอร์สคริปต์อันนี้มานะครับผม ที่ข้างในมันจะไม่มีอะไรแล้ว เรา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 ลากไฟล์มาเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมย่อให้ เดี๋ยวผมย้ายนี่มาให้กัน โอเค เราก็เอาสคริปต์นี้ครับมา มาใส่ ใส่ตรงช่องว่างตรงนี้นะครับผม อย่าไปใส่ทับพวกนี้ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวมันซ้อนกัน เดี๋ยวชิบหายไววอดกันพอดี นี่ มันจะมีสคริปต์อยู่ตรงนี้ครับผม เมื่อเอ่อ mod รถเสร็จแล้วให้เราออกครับผม ไปอันที่สองครับผม ให้เขียน มันจะเขียนว่า script hook ครับผมเนี่ย เดี๋ยวให้ดูชัดเจน นี่นะครับผม script hook เนี่ย ให้เราเอา bin นะครับผม เออแล้วกดเข้าไปที่ bin แล้วก็กด ก็เอ่อเอ้ยไม่ใช่ก๊อปดิ ให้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 ยังไงล่ะ จะพูดไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตั้งสติก่อน ให้ให้ไอ ไอลากสามตัวนี้มาเลยเนี่ย ลากเข้ามาเลยนี่นะครับผม มันจะเป็นสามตัวนี้นะครับผม เมื่อเสร็จแล้วอันที่สองก็ให้ออกนะครับผม ออก ไปอันที่สามอันสุดท้ายครับผม ให้เอาอันที่หนึ่งถึงอันที่สี่นะครับผม เนี่ย ลากมาเลย ยึบ นี่ โอเคครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็กากบาทออกได้เลย พร้อมเล่นได้แล้วครับ นี่ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับผม อ่า เข้าเกมมันได้เลยครับ รอแป๊บคุณครับ ของผมเป็นเกมแท้นะครับผม ถ้าเกมเถื่อนของของใครสักคนที่แบบเป็นของเถื่อนโอ้โห ไม่แน่ใจว่าเล่นได้หรือเปล่า ลองไปดูของคนอื่นดู แต่นี่น่าจะได้แหละของเถื่อนนะ ไม่ลองไม่รู้ครับผม รอสักครู่ครับ อาจจะเสียงดังสักหน่อยนะครับผม ประตูก็ไม่ปิดด้วย เพราะบ้านผมฝนตกกำลังดูดน้ำออก อาจจะเสียงดังสักนิดนึงครับ เออ รอสักครู่ นะถ้าเราลง mod แล้วเราจะไม่สามารถเล่น จี ที เอ ออนไลน์ได้นะผมสำหรับสำหรับ จี ที เอ แท้นะผม เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าจะถ้าจะต้องเล่นออนไลน์ต้องทำไง เดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปครับผม โอ้ มีบัตร จี ที เอ ด้วย ต้องไปซื้อสักหน่อยแล้วแหม เออ เออ คลิปอาจจะยาวสักหน่อยนะครับผม คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้น จะให้ดูสดๆกันตรงนี้เลยนะครับผม จะไม่มีตัดตรงตัดต่อยกเว้น intro นะครับผม เย้ เร็วๆมาเร็วๆสิ โอเคครับผม มา การใช้นะครับผมต้องกด เอฟ สิบ นะครับผม ที่เราลงไปอันที่ประมาณอันที่สองนี่แหละ ไฟล์ที่สองอ่ะ มันจะเป็นมีอยู่สามไฟล์ ถ้าเรากด เอฟ สี่ มันจะเป็นไฟล์แบบนี้ครับ เป็น mod แบบยังไงอะ ปั๊มอะไรได้หลายอย่างอ่ะ อันนี้คงจะรู้กันอยู่แล้ว อันที่ดีที่สุดคือ การที่จะเรียกรถมาต้องกด เอฟ สิบ ครับผม ให้มันขึ้นสีเขียวครับ ตรงมุมซ้ายครับ เออเออ ใจเย็นพี่ ชนทีเกือบตายเลย ใจเย็นดิเว้ย เดี๋ยวเราไปที่ดีๆดีกว่า เออไฟล์วิว อันนี้ไม่น่าจะดี เดี๋ยว อันนี้ก็ไม่น่าจะดี การใช้นะผมให้กดให้กดเลขแปดกับเลขสองนะครับผม เนี่ย กดเลขห้ากดตกลงนะครับผม กดเลขห้าคือการเข้าไปครับผม เอ่อ อันนี้ป่ะ จำ เออ อันนี้ก็ได้ โอเคครับผม มาถึงตรงนี้ อ่ะ กด เอฟ สี่ เป็นการออกนะครับผม เมื่อเสร็จแล้วให้กดดูมุมขวานะครับผม ตอนนี้ยังเป็นสีแดงอยู่ให้เรากดอีกทีหนึ่งเป็นสีเขียวนะครับผม และการเรียกรถออกมาให้กดเลขบวกครับ นี่ อ้าว ที่หายกดอะไรไปละ เอาไม่ใช่เดี๋ยว โอเคครับผมเมื่อกี้ขอตัดไปสักครู่หนึ่งครับ เนื่องจากที่ ปุ่มปุ่ม number ลบครับผมส่งแป้น number ตรงคำว่าลบอ่ะ ปกติมันจะเป็นคำว่าลบลดใช่ปะแต่ทีนี้มันเป็นทีนี้ผมไปทำอีท่าไหนไม่รู้อ่ะ มันเป็นโปรแกรมตัด ของวิดีโอพอดีถ้างั้นจะมาเริ่มใหม่นะครับไอ ที่สอนไปตะกี้ก็ไม่ต้องตกใจนะผม อืมมึงมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อย่าอย่าดีกว่าอย่าอย่าอย่า ขอสักหน่อยดีกว่าอืมเอาเลยปั่นปั่นอ้าว ปั่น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 อืมน้ำตาย เฮ้ย หมันไส้อีกสักทีไหมเนี่ยฮะ โอเคครับผมแล้วขอลบดาวก่อน เนื่องจากกด เอฟ สี่ ครับผมแล้วก็กดอันแรกแล้วก็ กดอันนี้ครับผม never อะไรสักอย่างนะแล้วก็อันนี้เป็นอมตะโอเคครับผม กด เอฟ สี่ เป็นการออกครับผม โอเค อืมเหยียบสักทีหมันไส้ โอเคครับผม กด เอฟ สิบ ครับผม เป็นสีแดงอยู่ครับ ให้มันเป็นสีเขียวครับผมเป็น activate ครับผม อ่านพอ activate เสร็จปุ๊บกดเลขนำเป็น number บวกด้านขวาสุดนะครับผมของแป้นเรานะครับผมกดบวกปุ๊บมันจะมี Knight Rider อยู่สองคันครับผม อันแรกกับอันที่สองอันอันที่สองมันจะไม่มีอะไรครับผมแต่อันที่สามเนี่ยมีแน่นอน แต่ผมจะเอาที่สองให้ดูก่อนนี่ครับผม อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับผมเนื่องจากว่าถ้าไปอยู่ใกล้ๆรถแล้วรถมันจะพูดได้แต่มันพูดโคตรเสียงดังเลย อ่าโอเคครับผม โอ้โอเคครับผมหลังจากนี้ผมจะไม่พูดอะไรนะครับผม ให้ให้รถมันพูดเสร็จก่อน โอเคครับผม
I am the voice of Knight Industry two thousand's microprocessor, K I T T for easy reference, a kit if you prefer.
โอเคครับ หลังจากที่มันพูดเสร็จแล้วเราก็มาพูดต่อกันบ้างนะครับผม รถคันนี้มันสามารถขับด้วยตัวเองได้ในการกดเลขหนึ่งครับผมเนี่ยมันจะขับไปเรื่อยเปื่อยของมันเลย แต่ถ้าอยากแต่ถ้าอยากให้มันไปโดยจุดหมายเราก็ mark จุดในที่นี่ไว้นะครับผมเช่นว่าผมจะไปประมาณมันมีอยู่ทางโค้งเราก็จะไปตรงนี้ใช่ไหม โอเค เราจะไปประมาณตรงนี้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  เออ ให้มันเลี้ยวโอเคครับผม ให้เรากดเลขหนึ่งก่อนนะครับให้มันขับไปทีนี้ พอมันขับปุ๊บเรากดเลขสองครับ เมื่อ mark เรา mark ทางมันจะได้เลี้ยวตามเราครับผม โอเคครับผมมันเลี้ยวนี่ครับ มันเลี้ยวไปแล้วครับ มันเลี้ยวไปแล้ว ที่เราตามเราเลี้ยวเลยใช่ไหมครับ โอเคครับผมพอพอพอ พอ อ้าวไอชิบหาย แม่งไม่หยุดอีก ลงลงลง พอดิเฮ้ยเฮ้ยยังยัง ยัง อ้าวอ้าวอ้าวเอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอออ่ะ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 หนุกไหมอะมึงหนุกไหมอะมึง เย้ เฮ้ยเกือบกด โอ้เล่นมาเล่นไม่ได้เล่นมาแทบตายหรอกขี้เกียจโหลดใหม่ เฮ้อเกือบตาย เราก็จะมาตะกี้ใหม่ เราก็รู้ในส่วนที่แบบว่าให้มันขับไปเองแล้วใช่ไหมครับผม โอเค มันหลุดครับผมนะบัดนี้ อ้าวคัดสิครับรออะไร เฮ้ยไม่ต้องคัดหรอก จะคัดทำไม เดี๋ยวผมไปตัดต่อเองก็ได้ หลังจากที่มันมันส่วนอะไรที่ไม่ค่อยสำคัญนะผมผมก็จะดูให้ขอโทษในหน้าที่นี้ด้วยนะผมในให้เสียงไมค์ที่เสียงดังในเสียงข้างนอกที่เสียงดัง คือตอนนี้ผมก็ มันยังมีอะไรที่ผิดพลาดอยู่เล็กน้อยครับผม ก็ยังไม่ค่อยพร้อมอะไรสักอย่างยกเว้นคอมนะผมคอมผมคอมผมก็ซื้อซื้อมาซื้อมาครบพร้อมแล้ว ในการทำงานแล้วก็อัดวิดีโอให้ผู้ชมดู สุดยอด แจกแมว ก็ผมบอกแล้วนะผมมันจะไม่มีการตัดต่ออะไรถ้าผมกดอะไรมั่วซั่วก็ขออภัยนะบัดนาว อ่า อะไรฮะหรอ ย้ำนะครับผมถ้าลง mod แล้วจะไม่สามารถจะเล่นออนไลน์ได้ถ้าถ้ากดคำว่าออนไลน์แล้วมันหลุดเนี่ยไม่ต้องแปลกใจครับผมเดี๋ยวจะสอนอีกทีภายภาคหลังนะครับผม ย้ำไว้ก่อนเลยนะครับ ในณที่นี้ ผมบอกเลย เราต้องไปที่ดีๆอ่ะมันถ้ามัน เยอะเฮ้ยโอ้ยเขียวหน้ากูไป ใจเย็นนะพี่น้อง เราต้องไปตรงนี้เด้ไอชิปหายมาผิดที่ ขอโทษครับมาค่ายทหารขอโทษ โอเคครับผมตรงนี้ก็ได้ คันที่สองจริงๆมันลอยน้ำได้นะครับผม โดยการวิ่งเข้าไปในน้ำเลยครับผมผมจะไม่ทำให้ดูแล้วกัน แต่อันแต่อันที่สามนี่มันน่านักเอ้ยมึงอีกแล้วไปตายตายตายเย้ย โอเคครับผมเราจะเรียก Knight Rider คันที่สองออกมา โดยการเอ่อกดเลขบวกครับผมกดเลขสองครับเพื่อการลงมาข้างล่างและกดเลขห้าเพื่อการเรียกมันมาครับ มาแล้ว คันนี้มีดีสุดแล้วครับในเกม ใน Knight Rider ทั้งปวงครับมีคันนี้แหละอ้าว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 พูดไว้ขาดคำไอเวน เออ คันนี้จะพูดดังหน่อยครับผมเนื่องจากว่ามันมันจะพูดได้แล้วผมไม่อยากพูดด้วย
I am the Knight Industries three thousand. You may call me Kit.
โอเคครับผมหลังจากที่มันพูดเสร็จแล้ว ไอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ถ้าเรากดเลขสองครับผม ปืนคู่เอ้ยไม่ใช่ปืนคู่เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูด อ่ะกดเลขสองเพื่อการเรียกออกมา กดเลขสองอีกครั้งเพื่อยิงครับผม อืมเพื่อยิงครับผม ฆ่าคนได้ครับ ตายผมไม่เอาจักรยานไปไอ้บ้านี่ ไอ้เนี้ยนี่ไอ้ไอ้อืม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 โอเคครับผม ถ้าเราอยากเอาปืนออกก็กด control control นะรู้จัก control อยู่เนาะ control เลขสองโอเค Gatling gun unload ก็คือมันหายไปนั่นแหละ แต่มันมีดีอันนึงครับ มันมีโหมดโจมตีโดยการกด numpad ที่เลขศูนย์ครับผม มันจะมี Attack Mode สี่คูณสี่ Mode Old School Mode Police Counter Mode แล้วก็ Close Menu ในการนี้ผมก็จะกด Attack Menu ให้นะผม เลขแปดเลขสองเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนเดิมครับผม กดเลขห้าเพื่อการตกลงครับผม จะ Attack Mode นะครับผม หลังจากนี้ผมจะไม่พูดอะไรครับผม เนื่องจากว่ามันพูดเสียงดังมาก
Switching to attack mode.
โอเคครับผม ในดูดีๆแล้วรถนี่จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปเลยครับผม โอเคครับผม เนื่องจากเรากดกดเลขสองปุ๊บ จะเป็นปืนคู่เพราะเพราะว่าเรากด Attack Mode ใช่ไหมผม จะเป็นโหมดโจมตี อ่า แล้วกดดีอีกอย่างหนึ่งครับ กดเลขห้าครับผม อ่า ถ้าเรากดเลขห้าจะมีอะไรอีกข้างๆรถสังเกตไหมครับ อือหือ อันบักเลอร์เลย โอเคครับผม ถ้ากดเลขห้าอีกทีเป็นการปล่อย missile นะครับผม นี่นะครับ อย่างที่เห็นดู รถคันนี้มันจะเร็วสุดๆและเร็วแรงทะลุนรกนะครับผม โอเคครับผม เป็นการอันดับต่อไปจะเป็นการกด shift เพื่อการกระโดดนะครับผม รถคันนี้กระโดดได้ ตึง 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 โอเคครับผม โอ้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 โอเค โอเค เราขอย้ายที่ไปนิดนึงไอชิบหาย ย้ายที่ ย้ายที่ก่อน ย้ายที่ ย้ายที่ ไอ้ที่เอ่อไป นี่ก็ได้ เออ นี่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปแบบ โอ้โห ไกลซะด้วย เราวาร์ปไปเลยครับ อืม มาตรงนี้ก็ได้ อ่ะอ่ะอ่ะตรงนี้แหละ อ่ะ โอเคครับผม เราก็จะวาร์ปไปกด เอฟ สี่ อันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยว โอเคครับผม เมื่อกี้ผมเอาปืนพวกนี้ออกนะมันเสียงดังเกิน เอาพวก แล้วก็เราไป mark เลยครับ แล้วก็กด marker ครับ เอาไอไอวาเย็น ไปกด อันนี้เฉย กด marker ครับผม อืม อันนี้ไม่เกี่ยว ออกไป โอเคครับผม <coughs> มาตรงนี้แล้ว จะให้ดู <coughs> เดี๋ยวขออภัยครับ จะให้ดูอะไร อืม โอเคครับผม รถคันนี้ผมบอกว่ามันลุยน้ำได้ครับผม ไม่เชื่อดูครับ งอ ไม่เป็นไร ไอ้ยาเฉยๆอ๋อ อ๋อ เปลี่ยนสีได้แล้วมั้ยเนี่ย เป็น Attack Mode เนี่ยเราเปลี่ยนไม่ได้ โอเคครับผม เอาแค่นี้พอ แค่นี้พอ ไปดิเฮ้ย อืมแหนแหนโอเค ขึ้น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  พอแล้ว พอแล้ว โอเคครับผม การเปลี่ยนให้มันเป็นเหมือนเดิมผมก็ไม่รู้ทำไงนะผม ผมก็จะ จะกลายเป็นลบมันออก แล้วก็เรียกมันมาใหม่ เอาแล้วไปอีกแล้ว ไปไหนอะพี่ หยุดเลยมึง จะไปไหน มานี่เฮ้ย เฮ้ย มานี่ เฮ้ย มันเล่นอย่างนี้อีกแล้ว อยู่นี่ ไอเวนเอ้ย กูอยู่นี่ เออ
I am the Knight Industries three thousand. You may call me KITT.
โอเคครับผม หลังจากที่ไปชมหมดแล้ว ก็มากดที่กดทับนะครับผม เครื่องหมายทับในแป้นพิมพ์นะครับผม จะเป็นการเปลี่ยนสีรถนะครับผม ดูดีๆนะครับ เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนอีกทีนึงครับผม นี่กลายเป็นสีเหลือง อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เฟี้ยวมากเลย ก็ mod นี้ถือว่าดีมากเลยนะผม ในการที่ใครแบบว่าชอบรถ ผมก็เป็นส่วนหนึ่ง ก็มันมันไม่เชิงชอบมากๆนะ แต่ผมก็แบบว่า ชอบแบบแนวบู๊บู๊หน่อยไง ที่ซึ่งเกม จี ที เอ เป็นแนวนั้น ซึ่งเป็นแนวที่ เป็นแนวที่ผมชอบนะครับผม ตามมาดิเฮ้ย กดเลขหนึ่งครั้งจะเป็นการให้รถตามมานะผม โอเค เออ ใช่ กดเลขหนึ่งครั้งเป็นการให้เวลาเราอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย เราอยากให้เราไม่อยากไปหามันให้มันมาหาเราโดยการกดเลขหนึ่งตรงนำแพดค้างไว้ รถก็จะ ทำการเอ่อตามเรามาครับผม ไอ้พวกนี้มันเยอะจังเลย เยอะจังเลย เยอะจังเลย ฮะ เยอะจังเลย มึงตาย อืม เอ้ยตาย ตาย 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 มึงตาย ตาย มึงตาย ตาย มึงตาย ตาย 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 เฮ้ย เฮ้ย ตาย ตายให้หมดเลย ไป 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 เออ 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 ยิงซ้ำด้วยยังไงล่ะ เฮ้ย ไอ้ข้างหน้านั่นอะไร ไอ้ข้างหน้า ไอ้ข้างหน้า อืม ไปหามันเลย ตาย ตาย ยิงให้หมด ให้เรียบ เอาให้เรียบ อือหือ สะใจสุดๆ เออ นี่แหละที่ผมชอบ เออ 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 ยิงให้หมด ยิง ยิง รวด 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 ไงล่ะ เอาไง เอาไง เอาไงล่ะ อืม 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 เอาไง อืม อาจจะเสียงดังสักนิดนึงครับผม เออ ผมก็เล่นอยู่อย่างเงี้ยแหละ หนวกหูก็ถอดหูฟัง อืม แล้วคันนี้มันวิ่งเต็มร้อยแปดสิบเลยครับผม ไม่เชื่อดู ผมจะพาขับไปเร็วๆให้ดู จะมาจุดเริ่มต้นนะครับผม เอ้ยอ่ะ โอเคครับผม เราจะมาดูการที่มันวิ่งเร็วสุดครับผม ดูมุมขวานะครับผม มุมขวาของนะครับผม โอเคครับผม ดูนะครับ ทำไมไม่วิ่งวะ มันวิ่งได้แค่นี้เหรอ หรือมันอยู่ในทะเลทราย โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกก่อน ถอยไปสิ โอเคครับผม เราจะวิ่งให้มันเร็วๆนะผมตรงนี้ เดี๋ยวหาที่ว่างๆกัน ที่ตรงนี้น่าจะได้วิ่งไปเลย นะครับผม ดูนะครับผมมันจะร้อยแปดสิบจริงๆ ชนทีขี้แทบแตก อืมไปเลยไปเลย งานนี้มีเละ เฮ้ยทำไมไม่ร้อยแปดสิบวะ หรือมันได้แค่นี้ อ้าวก็ตอนนั้นเราเห็นมันร้อยแปดเออ เอออ๋ออ๋ออ๋อมันต้องเป็น Attack Mode ก่อนครับผม ถ้า Attack Mode นะครับโคตรเร็วเลย <coughs> โอเคครับผม เราก็จะ ข้ามไปตรงที่ว่า มัน จะเล่นออนไลน์ได้ยังไงนะครับผม อือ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 โอ้รถแถวนี้เยอะดี เท่ากูไม่ได้หรอก อืมอืมโอเคครับผมเราไปกันเลยครับผม เอ้ยสิบสามนาทีแล้ว โอเคครับผม เรามาลบ mod เลยให้ไหมครับ จัดไปครับผม เรากดไปที่ได้ที่เราเซฟเกมของไอ้ Grand Theft Auto V ไหมผม เขียน Steam App นะครับผม Steam App นะครับผมดูดีๆ โอเค เมื่อเขียน Steam App เราก็ไปไฟล์เดิมเลยครับผม เราเห็นเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เราทั้งหมดที่เราเอามาเยอะๆอะเราออกไปเลย ออกไปเลย เนี่ย ลบออกไปเลย ที่เราเซฟไว้ทั้งหมดครับผมโหลดลบสคริปต์แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ไอเนี่ยครับดินพุท แปด อันนี้ก็ลบได้เลยครับผม ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นอันนั้นครับผม เดี๋ยว อย่าดูดีๆนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจนะถ้าลบไฟล์ไหนออกไป ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกู้คืนได้ไหม ที่เขียนว่าอันนี้ให้เขียนเอ่อนานาทิปนาทิปเอ่อเทนเนอร์ เอ เอส ไอ แล้วก็ read me script hook ดี แอล แอล ที่มันเขียนว่าสคริปต์ข้างหน้าหมดแล้วผมให้ทำการ เอ่อลากมันมาลากมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะครับผมทั้งหมดเนี่ย ลบไปให้หมดเลยครับ เราก็เช็คว่ามันมีอะไรหลงเหลือไหม เมื่อมีไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วเราก็ออกได้ครับเล่นตามปกติได้เลย นี่คือการลบแล้วนะครับผม นี่คือลบแล้ว อืมเอาลบนี่ถาวรเลยเนี่ยอ่ะนี่ถาวรเลยหมดครับผม โอเคเราก็ เล่นตามออนไลน์ปกติได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมมันยาวพอละเดี๋ยว ผมจะไป ทำงานธุระต่างๆ เนี่ยผมมาถ่ายสดๆเลยเจ็ดโมงเช้าแล้วโด ตื่นเลยโอ้สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมมีเพจแล้วอย่าลืมกดเพจให้ข้างล่างด้วย ขอบคุณสองร้อยสี่สิบสอง sub หรือสี่สิบสาม สี่สิบสี่อะไรก็ว่าไปนะครับผมขอบพระคุณมากเลยครับผม โอกาสนี้จะไม่มีวันลืม ขอบพระคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ